สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะคะกับซีจุนเข้าครัวนะคะสำหรับวันนี้ซีจะทำผัดส้มหน่อไม้ใส่ไก่และก็กึนไก่นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะซีก็จะมาทำการหั่นหน่อไม้นะคะหน่อไม้นี่ซีต้มไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ พอหั่นหน่อไม้เสร็จนะคะซีจะตามด้วยหั่นไก่นะคะไก่ตัวนี้ซีจะใช้กึนไก่ น่องไก่แล้วก็ปีกไก่นะคะ ตามด้วยพริกแกงนะคะจะใช้พริกสดนะคะแล้วก็หอมกระเทียมนะคะมาตำ พอยับๆนะคะ เครื่องแกงลงไปผัดนะคะผัดจนกว่าจะหอมนะคะ เครื่องหอมได้ทีแล้วก็จะตามด้วยเนื้อไก่ลงไปผัดนะคะ ผัดไก่ไปสักพักนะคะจะทำการเติมกะปินะคะ เอากะปิลงไปผัดจนว่าหอมนะคะเข้ากับเนื้อไก่นะคะ ตามด้วยหน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วนะคะลงไปผัด เติมน้ำล้างครกลงไปนิดหน่อยนะคะ จะทำการปรุงรสด้วย ผงปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็น้ำมะนาวนะคะซีใส่มาด้วยกันเลยนะคะ ตามด้วยหัวหอมนะคะวันนี้เป็นหัวหอมหัวเล็กนะคะ รสชาตินี้จะออกเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ นี่ค่ะสุกแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ น่ากินมากๆค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์